เมื่อสิ้นภัทรกัปนี้แล้ว จะไม่มีพระพุทธเจ้า มาตรัสรู้อีกเลย ถึงอสงไขยกัป ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อมแด่พระอริยสาวกทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อม แด่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกๆท่าน วันนี้จะขอนำเสนอ เมื่อสิ้นภัทรกัปนี้แล้ว จะไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสเลย ถึงอสงไขยกัป ภควาแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสเทศนาแก่พระสารีบุตรสืบต่อไปว่า ในการเมื่อพระพุทธศาสนา แห่งองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร เสื่อมสูญสิ้นแล้ว อันว่าประทีปแก้ว คือพระสัทธรรมนั้นก็สูญสิ้น ฝูงสัตว์ทั้งหลายก็มืดมัวไม่รู้จักบาปและบุญคุณและโทษ ประโยชน์และไม่มีประโยชน์ประการใด จนถึงไฟบรรลัยโลก ล้าง วินาศชิบหายสิ้น ทั้งแสงโกฏจักรวาล เพลิงปลายกัน เกิดขึ้นไหม้แผ่นดิน ภัทรกัปอันนี้ชิบหายหมดแล้ว สิ้นการช้านาน จึงบังเกิดแผ่นดินใหม่ขึ้นมา มีมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายบังเกิดมีมาสำหรับแผ่นดิน ก็มีมาเสียเปล่า กับแผ่นดินที่มีมาในเบื้องหน้านั้น เป็นสุญญกัปนับได้อสงไขยแผ่นดิน จะได้พึงมีสมเด็จพระพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้า และพระยาจักรผู้ประเสริฐ บังเกิดมีมานั้นหามิได้ จึงมีนามว่าสุญญกัป เกิดมีแต่มนุษย์ทั้งหลาย หาบุญหาวาสนาบารมีมิ เมื่อแผ่นดินเกิดขึ้นมาสูญเสียจากท่านผู้ทรงพระคุณแล้ว ชิบหายไปด้วยไฟ ชิบหายไปด้วยน้ำ ด้วยลม แล้วเกิดขึ้นใหม่อีกเล่าจนถ้วนอสงไขย แผ่นดินล่วงลับไปนับด้วยอสงไขยแผ่นดินแล้ว ในกาลนั้น บังเกิดแผ่นดินขึ้นมาใหม่ เรียกชื่อว่า มันทกัป พระพุทธเจ้าจักได้บังเกิดสองพระองค์ คือพระรามโพธิสัตว์หนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลหนึ่ง เวลาที่เหลือไม่มากแล้ว ถ้าเลยยุคสมเด็จพระศรีอริยะเมตไตร ก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนานแสนนาน กว่าจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่มาตรัสรู้ ศาสนาขององค์ปัจจุบันเองก็จักตั้งอยู่ 5,000 ปี ปัจจุบันก็กึ่งพุทธกาลกว่าแล้ว เวลาเหลือไม่มาก หลวงปู่ดูพรหมปัญโย ท่านสอนว่าให้เร่งปฏิบัติภาวนา ได้เกิดมาพบเจอพระพุทธศาสนา ถือว่าโชคดีที่สุด การปฏิบัติภาวนากันไว้อย่างน้อย ถ้าท่านไม่ได้นิพพาน ในศาสนาขององค์ปัจจุบัน กำหนดเวลาปฏิบัติ ตายไป ขอให้ได้ขึ้นพรหมหรือสวรรค์ก็ยังดี เพื่อที่จะได้ทันศาสนา ยุคของสมเด็จพระศรีอาน อย่าลืมดูจิต ดูตัวจิตเราให้ลด โลภะ ลดโมหะ ลดโทสะด้วย มันทำจิตใจให้ผ่องใส ทรงพรหมวิหารให้เป็นนิสัย ถ้าพลาดลงนรกนี้ไม่ทัน ยุคของสมเด็จพระศรีอานแน่ๆ เพราะถ้าได้ลงแล้ว แค่ขุมแรกก็นับเป็นเวลา ได้หลายล้านปีโลกมนุษย์เลยล่ะ เสริมความรู้กับกันและอสงไขย การนับกาลเวลามีสองแบบด้วยกันคือ แบบที่นับเป็นตัวเลข 1 2 3 เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เรียกว่านับเป็นตัวเลขสังขยา คือตัวเลขที่นับไม่ได้ ถ้ามากเกินจะนับไม่ไหวแล้ว ก็จะเปลี่ยนมานับโดยการอุปมา หรือการเปรียบเทียบเอา แล้วตัวเลขไหน ตัวเลขไหนล่ะที่นับไม่ได้ เราจะนับกันสูงสุดแค่ไหนกัน ตัวเลขที่กำหนดว่าไม่นับแล้ว เริ่มนับแบบสังขยากันดีกว่า คือ1ตามด้วย0อีก140ตัว ซึ่งถือเป็นตัวเลขสูงสุดที่นับกัน ไปกว่านี้ พระพรหมก็เบื่อหน้าหนีแล้ว จำนวนที่เกินจาก1ตามด้วย0อีก140ตัว จึงเรียกกันว่าเป็นจำนวนอสังขยาหรืออสงไขยนั่นเอง กาลเวลาทางพุทธศาสนาที่พบเจอกันบ่อยๆนั่นก็คือกับ อสงไขยปี รอบอสงไขย อันตรกัป อสงไขยกัป มหากัป อสงไขย และพุทธันดร ความหมายแรก กัป หมายถึงอายุกัประยะเวลาที่เท่ากับอายุเฉลี่ยของมนุษย์ยุคนั้น ผันแปรตั้งแต่10ถึงอสงไขยปี สมัยพุทธกาลอายุกัปเท่านั้นเท่ากับ100ปี ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้บำเพ็ญอิทธิบาทสี่ สามารถมีอายุอยู่ได้ตลอดกัป ก็หมายถึงว่ามีอายุถึง100ปีนั่นเอง และเนื่องจากตอนนี้อยู่ในช่วงอายุขาลง ทุก100ปี อายุมนุษย์จะลดลง1ปี ปัจจุบัน อายุกัปของเราจึงเหลืออยู่เพียง75ปีเท่านั้น คำว่ากัปหรือกัปปะเป็นภาษาบาลี ส่วนภาษาสันสกฤตใช้คำว่ากัน สรุปแล้วกับกับกันก็คือตัวเดียวกันนั่นเอง อสงไขยปี ก็คือจำนวนปีที่ขึ้นต้นด้วย1ตามด้วย0อีก140ปีนั่นเอง ตัวเลขนี้เป็นอายุของมนุษย์ยุคสร้างโลก เมื่อโลกเกิดขึ้นใหม่ พระพรหมที่หมดอายุ ก็จุติมาอุบัติเป็นสัตว์โลกผู้มีจิตประภัสสร ลอยไปลอยมาในอากาศได้ มีอาหารเป็นทิพย์ มีศีลธรรมดีดุจพระพรหม อายุจึงยืนยาวถึงอสงไขยหนึ่ง รอบอสงไขย ต่อมามนุษย์เริ่มไปกินง้วนดิ่งข้าวจิตก็เริ่มหยาบ กายก็เริ่มหยาบกิเลสก็พอกหนาเหาะไม่ได้ กลายเป็นมนุษย์เดินดิน อายุก็ค่อยๆลดลงลดลง ทุก100ปีลดลง1ปี จนเหลือแค่10ปี ยุคนั้นก็เป็นยุคมิคสัญญี มนุษย์ฆ่าฟันกันเหมือนผักปลาศีลธรรมก็ไม่มี พอฆ่ากันตายเกือบหมดโลก พวกที่เหลือสังเวชใจ เริ่มรักษาศีลอันอีกครั้ง อายุก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ทุก100ปีก็เพิ่มขึ้น1ปี จนกลับไปยืนยาวถึงอสงไขยปีอีกครั้ง เวลาทั้งหมดนี้เรียกว่า รอบอสงไขย มาถึงอันตรกัปก็คือหนึ่งรอบอสงไขยนั่นเอง อสงไขยกัปโลกนี้มีเกิดดับเป็นวัฏจักร รอบหนึ่งใช้เวลาทั้งสิ้น 256 อันตรกัป คือ 1. โลกกำลังถูกทำลาย อาจโดนไฟบรรลัยกัปเผา หรือน้ำบรรลัยกัปตกกระหน่ำ หรือจะเป็นลมบรรลัยกัปพัดทำลาย ทุกสรรพสิ่งจะถูกทำลายย่อยยับไม่มีเหลือเลย ทำลายตั้งแต่มหานรกขึ้นไปถึงพรหมอีกหลายชั้น ใช้เวลาทำลายทั้งสิ้น 65 อันตรกัป หรือเรียกกันว่าหนึ่งอสงไขยกัป โดยมีชื่อเฉพาะว่า สังวัตตะอสงไขยกัปนั่นเอง และอย่างที่สอง จากนั้นทุกอย่างก็ว่างเปล่ามืดมิดไม่มีอะไรเลย เป็นเวลาอีก 64 อันตรกัป หรือเรียกว่า อสงไขยกัป โดยมีชื่อเรียกเฉพาะว่า สังวัตถายีอสงไขยกัป ข้อ 3 จากนั้นโลกก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่ มีผืนน้ำมีแผ่นดิน รวมเวลาอีก 64 อันตรกัป หรือเรียกกันว่าหนึ่งอสงไขยกัป โดยมีชื่อเรียกเฉพาะว่า วิวัตตะอสงไขยกัปนั่นเอง ข้อที่ 4 จากนั้น โลกจึงมนุษย์และสัตว์อาศัยอยู่ได้ เป็นเวลาอีก 64 อันตรกัป หรือเรียกว่าหนึ่งอสงไขยกัป โดยมีชื่อเรียกเฉพาะว่า วิวัตถายีอสงไขยกัป มาต่อกันด้วยมหากัป มหากัปหมายถึงเวลาหนึ่งรอบวัฏจักร การแตกดับของโลก หรือเท่ากับ 256 อันตรกัปหนึ่งมหากัป อุปมาว่ามีพื้นที่ขนาดกว้าง1 โยชน์ ยาว1 โยชน์ สูง1 โยชน์ เมล็ดพันธุ์ผักกาดไว้เต็มทุก100 ปี ก็มาหยิบเมล็ดผักกาดออกเมล็ดหนึ่ง แม้จะหยิบเมล็ดผักกาดออกหมดแล้ว ก็ยังไม่นานเท่าหนึ่งมหากัป คำว่ามหากัปมักเรียกกันสั้นๆว่ากัปนั่นเอง มาถึงคำว่าอสงไขย คำคำนี้ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยิน คำว่าสี่อสงไขยกำไรแสนกัป คำว่าอสงไขยในที่นี้ หมายถึงระยะยาวนานมาก นับเป็นจำนวนกัปแล้วยังนับไม่ได้ คือจำนวนกัปมากกว่า1ตามด้วย0อีก140ตัวเสียอีก 4อสงไขยกำไรแสนกัป ก็คือระยะเวลาที่พระโพธิสัตว์ มาบำเพ็ญบารมีในช่วงปรมัตถ์ ก่อนจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน มาถึงคำว่าพุทธันดร นั่นคือระยะเวลาตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งตรัสรู้ จนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้าองค์ต่อ มาตรัสรู้ เรียกว่าหนึ่งพุทธันดร พุทธันดรของพระพุทธเจ้าในแต่ละองค์ยาวไม่เท่ากัน เราอยู่ในอันตรกัปที่12และพระศรีอริยเมตไตร จะมาตรัสรู้ในอันตรกัปที่13จากนั้นไม่มีพระพุทธเจ้า มาตรัสรู้เลย นานถึงอสงไขยหนึ่ง ดังนั้นหนึ่งพุทธันดรของพระสมณะโคดมพุทธเจ้า จึงยาวนานแค่หนึ่งอันตรกัป ส่วนหนึ่งพุทธันดรของพระศรีอริยเมตไตร ยาวนานถึงอสงไขยหนึ่ง ระยะเวลาช่างยาวนาน แต่สัตว์โลกก็ยังคงวนเวียนว่ายตายเกิด ชั่วกับชั่วกัน เมื่อใดพบพระธรรมแล้ว จึงอย่าได้ประมาท พากันสั่งสมบุญบารมี ภาวนาปฏิบัติ เพื่อถึงซึ่งพระนิพพานโดยพลัน ออกจากวงจรแห่งความทุกข์ ที่ไม่จบไม่สิ้นนี้เสียเถิด